ก็ขอเจริญพรนะคุณย่าคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมนะตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปตอกโชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองนะ วันนี้จะพูดถึง คำว่าเด็กนะ เด็กนี้ก็คือว่าก็เป็นเด็กอยู่วันยังค่ำนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนะเด็กนี้เวลาหิวก็ร้องนะ เวลาที่ว่าดีใจก็ บางทีก็ร้องนะเด็กนะ คือว่าดีใจก็ร้องนะเสียใจก็ร้องนะหิวก็ร้องนะนี่ก็คือว่าเด็กนะก็เป็นเด็กเพราะฉะนั้นเด็กนี้ก็ อ่า เป็นผู้ที่ว่ายังเยาว์นะไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่านนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ว่าเด็กๆจะทำอะไรที่ว่าผิดพลาดมันก็มีอยู่อ่ามากนะเยอะเหมือนกันแต่ว่า ดีอย่างหนึ่งคือว่าเป็นเด็กนะโอกาสเขายังมีเยอะนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนะ ลูกๆหลานๆนะเพราะว่าบางคนก็ดื้อนะบางคนก็ซนนะ ดื้อมากนะอันนี้ก็ต้องค่อยๆบอกนะค่อยๆขัดค่อยๆเกานะ บางครั้งเขาเล่น ติ๊กตอกอะไรก็ก็ตามนะเขากดมานี่ติดตามนะพอเรา กดไปอย่างนี้เขาก็ อาจจะเขียนคำที่ว่า ไม่ไพเราะนะเพราะว่าเขาไม่ได้ดูนะว่า ใครอะไรแบบนี้อันนี้คือว่าเขาก็ไม่ได้สังเกตนะเพราะฉะนั้น มันก็ไม่สายสำหรับการแก้ไขสำหรับ บุคคลที่ว่ารู้ตัวว่าผิดนะแล้วก็ขอโทษอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าดีนะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าการที่เราทำผิดไปแล้วเราขอโทษขออภัยนะคนเขาก็ยกโทษให้นะเพราะโอกาสของเรานะเรายังมีเยอะนะถ้าเราเป็นเด็กนะเพราะฉะนั้นเด็กต้องจำไว้ให้ดีนะโอกาสที่ว่าเขาให้ไปนั้นเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะลูกๆหลานๆทั้งหลายนะเราอย่าเป็นเด็กที่ว่าก้าวร้าวนะรู้แล้วแต่ก้าวร้าวอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะถ้ารู้แล้วเราแก้ไขนะคนที่ให้อภัยเรานะมีนะแล้วก็ให้กำลังใจเรานะมีนะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่ว่ากล้าทำนะกล้าผิด แล้วก็กล้ารับผิดชอบนะเมื่อทำผิดไปแล้วนะ เมื่อเรากล้าทำเราก็ต้องกล้ารับนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปโกหกนะเพราะว่าความจริงน่ะมันดีกว่าสิ่งที่ว่าโกหกโกหกแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะถ้าแก้ไขได้ก็เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะเป็นชั่วยามเท่านั้นนะ ต่อไปเขาก็รู้อยู่ดีนะว่าเราโกหกนะอันนี้มันก็จะเสียนะเพราะฉะนั้นพูดความจริงไปแล้วก็อาจจะได้แก้ไขนะลูกๆหลานๆทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นคนโกหกนะอ่าเป็นคนที่ว่าเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะเมื่อผิดพลาดไปแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนะอย่างนี้นะผู้ใหญ่นะอ่าเขาให้โอกาสอยู่แล้วนะเพราะว่าเราเป็นเด็กนะอนาคตเรายังไกลนะลูกนะอ่าธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปตอกโชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร